น็อต วรฤทธิ์ซัดเดือดเพชรไอติมไม่ใช่ทุกคนใน 14 ล้านเสียงอยากแก้ 112 เป็นประเด็นที่กำลังถกเถียงอยู่ในขณะนี้สำหรับเรื่องของหมู่ 112 และการยกเลิกการเกณฑ์ทหาร ซึ่งล่าสุดไอติมพริษฐ์วัชรสินธุและเพชรกรุณพลเทียนสุวรรณสส.พรรคก้าวไกลซึ่งทั้งคู่ได้ออกมาพูดคุยเรื่องราวทางการเมืองเกี่ยวกับพรรคก้าวไกล อีกทั้งพูดคุยถึงประเด็นดังกล่าวผ่านทางรายการแฉที่มีมดดำคชาภา น็อต วรฤทธิ์และดีเจดาด้าวรินดาเป็นพิธีกรดำเนินรายการมีบางช่วงบางตอนด้านเพชรกรุณพล ได้พูดถึงเรื่องของหมู่ 112 เอาไว้ว่าหมู่ 112 หรือยกเลิกเกณฑ์ทหารที่บอกเราสุดโต่งอังกฤษก็มี ญี่ปุ่นก็มีสุดโต่งไหมสวีเดนเดนมาร์กก็มีเจ้า ต่อมานายพริษฐ์พูดว่าถ้าเกิดพรรคการเมืองมีวาระออกมาชัดเจน และได้รับความไว้วางใจเป็นอันดับหนึ่งจะสามารถเรียกว่าสุดโต่งได้อีกหรือซึ่งน็อต วรฤทธิ์ ได้ยกมือขอแย้งโดยบอกว่า 14 ล้านเสียงที่เลือกคุณมาไม่ใช่ทุกคนที่ต้องการเปลี่ยนหมู่ 112 เขาอาจจะซื้อนโยบายส่วนหนึ่งของคุณเช่นเรื่องของ 3,000 บาทหรือยกเลิกเกณฑ์ทหารอะไรแบบนี้ มันไม่ใช่ทุกคนที่อยากเปลี่ยนแปลงกฎหมายข้อนี้ที่คุณบอกว่าจะต้องเปลี่ยนตามทันโลกคนอื่นเขา ประเทศไทยก็คือประเทศไทยเรามีรากเหง้าของเราน็อต วรฤทธิ์กล่าว เพชรกรุณพลกล่าวตอบว่าที่สำคัญต่อให้เราเป็นรัฐบาลเข้าไปพรุ่งนี้จะแก้หมู่ 112 ให้ได้ถ้าแก้ หมู่ 112 ไม่ได้จะไม่ยกเลิกเกณฑ์ทหารไม่ผลักดันสมรสเท่าเทียมไม่ใช่เราจะค่อยๆเข้าไป อันไหนต้องการการพูดคุยต้องพูดคุยอันไหนขับเคลื่อนได้ก็ขับเคลื่อนไป